อ่ะ ลงรถแล้ว สวัสดีทุกคนนี่ชายเกิลลงมาเข้ามาสวนสัตว์อีกแล้วนะซื้อตั๋วมาชมสัตว์อีกรอบช่วงนี้ชายเกิลรู้สึกอินกับสวนสัตว์มากเลยนะว่าแต่บันนี่ยังไม่มาอีกเหรอ เอ จริงๆเวลานี้บันนี่ก็น่าจะมา ว้าวรถยกสูง
เย้ถึงแล้ว
ว้าว นี่มันราชรถ
<laughs> เพิ่งซื้อรถมาใหม่นะชายเกิลคนมีสตังค์มันช่างดีเหลือเกิน มีสตังค์จะทำอะไรก็เพลินจะตาย ไม่ทุกข์ไม่ต้องไม่ร้อนกังวลแต่นะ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 ฮะ
จะมาสวนสัตว์ทำไมต้องเวอร์วังขนาดนี้
ก็ที่บ้านมีรถหรูหลายคันนะนะ
เชอะเดี๋ยวฉันขอนั่งบ้างดีกว่า
เจอ ไม่ได้หรอกชายเกิลมันสูง เธอมันตัวเตี้ย
นี่ จะว่าไปเธอยืนยังไม่เกินรถเลยนะ
อึบอึบนี่วิธีการเข้าคือกระโดดเข้าเห็นไหม
<laughs> โอ้เอาฉันรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงซื้อรถคันนี้เพราะว่าก้นเธอจะไม่ลากพื้นจะไม่มีกลิ่นไหม้
โอ้ดิฟดิฟดิฟดูดูดูดิฟนาโนมิโนมิโยอิโตปิดิโกบิโก
โอ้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  <laughs>
อันนาโมนิชูมิโกโนโมโนโก
ว้าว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  อย่างเจ๋ง
ไงล่ะชายเกิลดิฟเป็นป่ะนี่บัดดี้เนี่ยไปดูหนังโตเกียวดิฟมาบัดดี้ชอบมากเดี๋ยวบัดดี้ทำไปดูนะ ดิฟดิฟดิฟแบบโตเกียวดิฟ อ่า
เออ
อ่า
อ่ะอ่ะ
ไง
อื
อ่า
ม <laughs> มันเท่มากเลยโอ้บันนี่เธอดิฟแบบนี้เสียงมันดังน่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่เรามาสวนสัตว์นี่นาเดี๋ยวสัตว์ตกใจนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคจอดจอด
เราอย่าทำเสียงดัง
ใช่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 บันนี่ขอโทษบันนี่ผิดไปแล้วเป็นตัวอย่างที่ไม่เหมาะสมมากเลยนะเนี่ยงั้นเราเข้าสวนสัตว์ดีกว่าไปดูสัตว์ใหม่ที่เขาจะเอาเข้ามาวันนี้นะโอ้ว่าแต่คนขายตัวอยู่ไหนเนี่ย
นะ อ๋อ เอ
ฮัลโหล
เอสงสัยนอกเวลางาน
ฮัลโหล
เอ้าไม่ใช่มันในเวลางานคนขายตั๋วไปเข้าห้องน้ำมั้ง
ฮัลโหล
ฉันว่าเขาน่าจะไปเข้าห้องน้ำน่ะ
มีใครอยู่ไหม เชคเกอร์เธอลองดูรอบๆดูสิ
เอ
เอ้าคุณลุงมาแล้วชายเกิลดูสิถือกระเป๋ามาด้วย
เออไหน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  เอ้าสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีสวัสดีฉันเป็นผู้จัดการสวนสัตว์พอดีสวนสัตว์ตอนนี้เริ่มจะเจ๊งบงแล้วอะนะ ก็เลยวันนี้อาจจะมีสัตว์ไม่เยอะนะมีพวกปลากับสัตว์บนบกแค่สักสองชนิดได้นะ
เอ้า เป็นไปได้ยังไง
ก็ วันนี้เฉลิมฉลองครบรอบ185 ปีสวนสัตว์
ว้าวนี่มันสวน
ที่ไม่ใช่สวนสัตว์ฉันนะสวนสัตว์ฉันเพิ่งเปิดได้5
เออ
ปี
โอเคโอเค
<laughs> ก็วันนี้เข้าฟรีไปเลย
เย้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 
ไหนๆก็ มีพวกเธอเข้ามาก็จะได้เพิ่มสัตว์บกขึ้นไปอีกหนึ่งชนิด
อ้าว
ก็เลยสมนาคุณให้ชายเกิลเข้าฟรี ส่วนบันนี่เข้าฟรีอยู่แล้ว
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะเอ
เอ๊ะชายเกิลเริ่มงงนะว่าเขาพูดถึงอะไร
ฉัน
เพิ่มสัตว์เป็นหนึ่งชนิด <laughs> สัตว์ที่ไหนจะเพิ่มมาได้นะ ทั้งๆที่ในสวนสัตว์ก็มีอยู่แค่นี้นะ งงมากจ้ะ
<laughs> ฉันกำลังคิดอยู่ว่าก็เหมือนแบบว่าถ้ามีคนมาเพิ่มก็จะได้ดูกระต่ายเพิ่มไง
เอ๊ะแล้วได้ดูกระต่ายที่ไหนนะ
<laughs> นี่ไงเธอไงเธอเป็นสัตว์ในสวนสัตว์แล้วตอนนี้น่ะ
บันนี่จะถูกจับขังไปเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
เออตอนนี้เธอเป็นสัตว์อิสระ
อ้าวบันนี่ออกไปแต่ไม่จะโดนขังแน่เลยนะ
เอามาก่อนสิ ตอนนี้ไม่มีใครนอกจากฉัน
อ๋อเออใช่ กระโดดดึงๆกระโดดแบบกระต่ายกึบกึบ
<laughs>
กึบ
เอ๊ะจะว่าไปฉันคุ้มมากเลยนะเนี่ยได้ดูสัตว์มากกว่าเธออีกน่ะ
โอ้ นี่มันกะปิปลาร้า
ว้าว
กะปิปลาร้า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 
คาปิบาร่า <laughs> มันเป็นแก๊งหน้านิ่งดูมันเดินกันส
มันเดินิดุกดิกเต็มไปหมดเลยนะโอ้ชายเขาดูฝั่งนี้สิ
ว้าว
โอ้ตรงนั้นมีกี่ตัวน่ะต้องนับละ1 2 3 4 5ตรงนี้มีโอ้มีกะปิปลาร้าตัวหนึ่งที่ยืนอยู่บนโขดหินด้วย มันยืนทำอะไรเนี่ยยืนแบบงงงงงวย
ว้าว มันกำลัง หาสิเป็นยาอยู่มันกำลังจินตนาการอยู่ว่ามันกับเป็ด <laughs>
นะบ้าพี่ชีบาบา เพื่อนเขาเดินกันสบายเลยโอ้ข้างบนมีนกบินด้วย
ว้าว มันน่ารักมากเลยบันนี่เธอดูสิแก๊งพวกนี้มันน่านิ่งสุดๆเลยบันนี่เธอจะทำอะไรน่ะ
บันนี่ มันเป็นนกน่ะ
เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำในสวนสัตว์
โอเคเค กะปิปลาร้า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 
<laughs> มันหน้านิ่งมากเลยบันนี่เธอหันมาหน่อยว่าเธอจะทำหน้านิ่งได้เหมือนมันไหมอ๋อไม่ผ่านแล้วเธอหน้ายิ้มน่ะ ไม่ว่าเธอจะทำหน้ายังไงเธอก็ยิ้มเสมอเพราะบันนี่เป็นบันนี่ happy เอ้า เออเออ เธอจะใช้อภิสิทธิ์ชนในการเป็นสัตว์เข้าไปในสวนเข้าไปในกรงสัตว์ไม่ได้นะ เออ ความเป็นสัตว์มันก็แบบนี้แหละนะ
สิบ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 ใช่ใช่
เอ๊ะเข้าไปกลมกลืน
ใช่ใช่
กลมกลืนได้ด้วย
สีแดงเขามาให้เราดูนะฮะ
เอ๊ะสีแดงเหรอ
เจ้าตัวสีแดงมาให้เราดูใช่ใช่ดูมันไว้ดูเขาไว้
เอ
เห็นไหม เขามาให้เราชมน่ะ
เออฉันก็เป็นสัตว์ให้กะปิชมเหรอ
ยังไงนะ อ่ะ อ่ะอ๋อใช่ใช่ใช่ปกติมนุษย์จะหน้าตาหน้าดีหน้าสวยกว่านี้แต่ตรงนี้น่าเกลียดนะ <laughs> ไปดูได้เหรอโอ้ <laughs> ใช่ใช่สมศรีอย่างที่ฉันบอกนั่นแหละว่าเสื้อสีแดงเขาไม่ค่อยอาบน้ำน่ะ <laughs> เหมือนเธอเลย
เอ้า บันนี่เธอคุยภาษากะปิปลาร้ารู้เรื่องเหรอ
โอ้กระโดดข้ามมาฝั่งนี้เฉย
เอ้า อ้าวเข้ากรงนั้นออกกรงนู้น
ฝั่งนี้แคบเกินไปเหรอ โอ้ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเจ้าของสวนสัตว์เขาคงจะ เปิดให้ใหญ่กว่านี้นะ
เอ้า
วันนี้ก็อยากจะพาออกไปข้างนอกแต่พาไปไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นกระต่ายไม่ได้กระโดดได้ไง
เออ ข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา
เย้ชายเกิล
เออ
ไปซุบซิบมาเยอะแยะด้วยแหละเมื่อกี้น่ะ
เออเธอเป็นกระต่ายที่คุยกับสัตว์รู้เรื่องนี่นะ
ใช่
เอ้าทางนี้ก็มีเอ๊ะ
โอ้มีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนด้วย
มันคงอยากจะพักผ่อน ว่าแต่ทำไมมันเยอะไปหมดเลยนะมีแต่ตัวนี้เหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ ไหนบอกว่ามีหลายตัว แล้วหมูเด้งอยู่ไหนเนี่ยวันนี้จะมาดูหมูเด้งด้วยนะ
มีทั้งกะปิแต่ จะว่าไปเราก็ดูหมูเด้งกันหลายรอบแล้วเธอไม่เบื่อเหรอ
เห็นเขาบอกว่าจะโชว์หมูเด้งด้วยน่ะใช่ก็เธอจะเข้ามาไหมเนี่ย
อ๋อเข้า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 
ต้องปิดประตูเดี๋ยวก็ปิดปลาออก
เชิบเชิบเชิบ
<laughs>
อ๋อเราเข้ามาในนี้ได้เหรอ เชิบเชิบเชิบ โอ้แต่เข้ามาแล้ว
ชายเกิลมาเร็วมาเร็ว
รู้สึกเป็นสิ่งที่ไม่ควรแต่เข้ามาแล้ว
นี่ตรงนี้คือที่ให้อาหารกะปิปลาร้าน่ะ
ว้าว Exclusive บันนี่เธอเคยทำงานสวนสัตว์เหรอ
ใช่ส่วนนี้กรงที่เราเข้ามาเมื่อกี้น่ะ
งั้นฉันว่าลองเอาอาหารให้มันกินดูได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปเอาอาหารกันชายเกิลเร็ว สวนสัตว์นี่เป็นสวนสัตว์คู่แข่งของฉัน ถ้าเกิดว่ากิจการมันเจริญรุ่งเรืองธุรกิจของฉันจะมีผลเสียแน่นอนเลยฉะนั้นแล้ว ต้องก่อเรื่องอะไรบางอย่าง ใส่ยาเข้าไปในอาหารสัตว์ดีกว่า <laughs> เนื่องจากฉันเป็นด็อกเตอร์ผู้ปราดเปรื่องอะนะนี่ต้องใส่ยาเข้าไปจะทำให้ สารพิษพวกนี้เนี่ยมันเข้าสู่ร่างกายของสัตว์และสัตว์ก็จะออกอาละวาด คราวนี้แหละคนก็จะไม่แห่มาชม สวนสัตว์ที่นี่อีก <laughs> โอเคแล้วก็เพิ่มผลไม้ให้ด้วย <laughs> ผลไม้อาบยา <laughs> เรียบร้อย โอ้ ไปดีกว่ารีบไปรีบไปรีบไป เร็วเร็วเร็วชายเกิลโอ้ยใส่ถังใส่ถังคนถังคนถัง
แล้ วไปให้อาหารเอา
ที่ไปให้อาหาร
ฉันเดี๋ยวฉันเปิดประตูให้ฉันเปิดประตูให้
เปิดประตูเปิดประตู
ว้าววันนี้เธอดูสิอาหารเต็มเลยมีคนเอามาเติมเพิ่มให้ด้วย
โอ้จริงด้วยจริงด้วยเอาไปให้เอาไปให้
อ้าวแล้วว่าแต่เธอ
เฮ้
เอาไปไหนนะ
ไปให้สัตว์ไง
อ้าวแล้วเธอเอาถังมาแล้วไม่เอาถังไปด้วยนะ
อ๋อขนไปอย่างนั้นแหละอ๋อชายเกิลฝั่งนี้มีหมูเด้งด้วยหมูเด้งกินข้าวกินข้าว
อ๋อ อ๋อหมูเด้งมาแล้วเหรออุ้ย
ชายเกิลเร็วซี่จะมาไหมน่ะโอ้ได้กินจะหมดแล้วเนี่ย
โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไปโอ้โอ้ฉันอยากเห็นฉันอยากเห็นฉันอยากเห็น
หมูได้กิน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 ดูที่หมูเด้งคาบไปทั้งลูกเลยโอ
เออ
้ ชายเกิลเดินเดินเดินไปเอา ให้กะปิปลาร้าก็ยังไม่ได้กินเลยนะ เอากล้วยให้กะปิปลาร้า
เอาบันนี่เธอเป็นพนักงานสวนสัตว์ตั้งแต่เมื่อไหร่
กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยไปใช้ก็เปิดประตูให้หน่อยสิ
อ๋อได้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 
กล้วยกะปิปลาร้าตัวไหนดีตัวไหนดีตัวนี้เนาะ
เอาเลยกินเลย
กินกินยำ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 อร่อยไหม กินแล้วเข้าปาก
เอ๊ะ
อร่อยได้สินี่
กล้วยสุดพิเศษ
สุดพิเศษเลยไหม
เฮ้ กล้วยสุดพิเศษเพราะมาจากมือเธอ
โอ้แต่
เอ้ย
กะปิปลาร้าเด้ง ว้ายฉันก็หนีแล้วหนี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 เข้าหนีเข้า
ว้า ย โอ้แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วมันดันเธออยู่มันดันเธออยู่
โอ้โอ้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ โอ้กะปิปลาร้าเด้ง
เอ้าหมูเด้งก็มาโอ้ตายแล้ว
โอ้หมูเด้งก็มา ว้ายกะปิปลาร้ากับหมูเด้ง
สวนสัตว์นี้มีแต่ตัวเด้งแล้วนะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นปกติ
ว้าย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  เกิดอะไรขึ้นน่ะหรือว่า
ต้องแค่หมูเด้งนี่นา
ว้ายมันจัดการกะปิปลาร้าตัวอื่นด้วยโอ้เด้ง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 ใหญ่เลยเด้งใหญ่โอ้
เย้ ย โอ้ เจ้ากะปิเด้ง
เกิดโศกนาฏกรรมในสวนสัตว์
เอ้าใครทำอะไรอ๋อกระจกแตกด้วยนะ
โอ้ใช่ก็บันนี่โดนเด้งน่ะ
เอ้า อุ้ย จะ เฮ้ยใช่ ก็โดนเด้งเอ้ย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 อุ้ยลอยออกมาแล้วเฮ้ยฉันก็รอดแล้วบันนี่
หนีกลับดีกว่าชายเกิลเร็วเร็วเร็วสวนสัตว์คลั่งเกิดอะไรขึ้นน่ะหรือว่าเพราะอาหารที่เราให้เมื่อตะกี้น่ะ
เร็ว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  ว้าวว้าวว้าวว้า ว ฉันรู้สึกว่าเย้ยโดนเด้งต่อ
ชายเกิลเธออยู่ไหนเนี่ยว้ายบันนี่โดนกระเบียด
ว้ายฉันโดนเด้งเอ้ย
โดนกระเบียด
ฉันโดนเด้งกลับ
โอ้กลับดีกว่าขึ้นรถขึ้นรถสตาร์ทรถ
เข้ากรงเหมือนเดิม โอ้ฉันโดนเด้งกลับมาเข้ากรงเหมือนเดิมมาดิ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเร็วๆขึ้นรถสตาร์ทรถชายเกิลโอ้วุ่นวายมากเลยสวนสัตว์นี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ บันนี่ฉันว่าเราไม่ควรเป็นคนให้อาหารสัตว์เองเลยนะ
มันเกิดจากอะไรน่ะเราเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วน่าจะปล่อยให้เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เป็นคนให้มากกว่า
เออจริงด้วยแฮะไปเถอะ
เอ้ยมันมากันแล
ว้าว ล้อห้ลุด
วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
วาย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 
กะปิเด้งก็มา
โอ้ โอ้กะปิเด้งก็มาว้ายหมูเด้งก็มาใช่ก็
เออ
อ้ายล้อหลุดมาแล้ว
ย่ายล้อหลุดหมดแล้ว
ว้ายสวนสัตว์ป่วน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราอย่าให้อาหารสัตว์เองนะถ้าเกิดทางเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตนะ
ใช่เลยอันนี้เราทำไปโดยแบบพลการสุด
โดยพละศึกษาด้วย
ๆอ่ะคนละพละน่ะ
พระนามัยก็ได้
แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะ
ที่แน่ๆกาปิบาร่ามีกี่ตัวคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ
ใช่เลย